Sleep tight. I'll wake you when we arrive.
หลังจากที่ Prometheus ออกฉายหลายปีแล้ว และท่านก็คงคิดกันอยู่ว่าชอจะได้กลับมาในภาคต่อไปไหม แล้วเนื้อเรื่องน่าจะเล่าต่อจากจุดที่เธอพบกับเดวิดและมุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์ของ Engineer หรือเปล่า หลายคนก็คิดอยู่ว่าจะได้เห็นเรื่องราวการค้นพบของพวกเขาบนดาวเคราะห์สวรรค์หรือไม่ แต่ปรากฏว่าตัวของลิดลีย์สกอตและทางสตูดิโอเองได้ตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางเนื้อเรื่องที่มันแตกต่างจาก Prometheus แบบดั้งเดิม และสุดท้ายพวกเขาก็ได้ตัดบทของดรชอแล้วก็ Engineer ออกไปจากเนื้อเรื่องทั้งหมด สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีสองเวอร์ชันครับเกี่ยวกับการตายของชอ ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันนี้ก็ขัดแย้งกันมากด้วย เวอร์ชันแรกจะอยู่ในบทภาพยนตร์ตอนเปิดของ Alien Covenant ครับ ส่วนในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นฉากตอนที่ถูกลบออกไปจาก Blu-ray ที่ตัวของเดวิดอธิบายเกี่ยวกับการสร้าง Xenomorph ครับ และสิ่งที่เขาได้ทำกับอลิซาเบธชอ ก่อนที่พวกเราจะลงลึกทั้งสองเวอร์ชันนี้ ผมต้องบอกตรงๆเลยครับว่าชอไม่ควรที่จะตายตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป
Shaw didn't die in the crash.
No.
What did you do to her?
Exactly what I'm going to do to you.
บทภาพยนตร์เวอร์ชั่นแรกของ Alien Covenant จริงๆ แล้วตัวของดรชอยังมีชีวิตอยู่ตลอดทั้งเรื่องเลย จากคำอธิบายของ Concept Artist ตัวของคาร์ลอสฮวนเต้ได้ออกมาเล่าว่าบทนี้เคยพูดถึงกันมาแล้วใน H and Entertainment โดยได้เปิดเผยถึงองค์ประกอบบางอย่างของบทภาพยนตร์ต้นฉบับของ Alien Covenant ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีชื่อว่า Prometheus สอง ถึงแม้ว่าบทภาพยนตร์ในตอนนี้จะหาไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่คาร์ลอสบอกก็คือในเวอร์ชั่นแรกที่เรียกว่า Paradise Prometheus สอง ในเวอร์ชั่นนี้ตัวของชอยังมีชีวิตอยู่นะสิครับ พวกเขาพบเธอแล้วก็ซ่อนตัวเธอจากเดวิดตลอดเวลาเลย ดังนั้นพวกเราจะเห็นว่าในเวอร์ชั่นแรกของ Alien Covenant ที่ชื่อว่า Paradise ตัวของชอได้ซ่อนตัวอยู่ในสุสานใต้ดินของเดวิดใต้เมืองครับ และเนื้อเรื่องตรงนี้มันก็บอกเราได้ว่าระหว่างที่เธอกำลังเดินทางไปยังดาวเคราะห์ของ Engineer ในช่วงเวลานี้ตัวของชอจะอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ และนั่นก็ทำให้ชอรู้สึกเหงา และเธอก็ปล่อยให้เดวิดลอยอยู่นอกยาน ซึ่งเธอในตอนนั้นไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย และมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องมาพูดคุยกันอยู่ดี ในที่สุดครับเธอก็ได้เอาร่างของเขากลับเข้ามา แล้วก็ซ่อมแซมเขาให้เหมือนเดิมครับ และในท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันในระหว่างการเดินทาง อีกทั้งตัวของเดวิดเริ่มผูกพันกับเธอในเชิงมิตรภาพซะด้วย นั่นคือจุดหนึ่งครับในตอนที่เดวิดหันมามองเธอแล้วก็ถามว่าคุณเชื่อใจผมไหม คุณเชื่อไหมว่าผมรักคุณ และทุกอย่างที่ผมทำต่อจากนี้ทั้งหมดเลยมันก็เพื่อคุณ เพื่อที่จะปกป้องคุณ ชอได้หันมาครับแล้วก็บอกว่าโอเค ฉันเชื่อ จากนั้นตัวของเดวิดก็ได้หันกลับไป แล้วก็ฆ่า Engineer ทั้งหมดบนดาวเคราะห์นั้นนั่นเป็นการแก้แค้นที่ผิดลู่ผิดทางมากๆ ในแบบที่ตัวของเดวิดทำเพื่อชอ จากสิ่งที่พวกเราได้เห็นเลยก็คือเขาได้ฆ่าทุกคนบนดาวเคราะห์จริงๆ ชอก็แบบว่าเฮ้ยฉันก็แค่อยากจะคุยกับพวกเขานะ แต่มันก็สายไปแล้ว และทุกคนบนดาวเคราะห์ก็ตายจากไปหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชอในบทภาพยนตร์ร่างแรกของ Alien Covenant ครับ ตามที่ตัวของคาร์ลอสฮวนเต้ได้บอกไว้ครับ ส่วนตัวคิดว่าพวกเขาน่าจะทำหนังเรื่องนี้นะเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของเดวิดกับชอแล้วก็ดาวเคราะห์บ้านเกิดของ Engineer แต่มันกลับกลายมาเป็นว่าพวกเราได้เจอหนังแบบลูกเรือที่เจอดาวดวงใหม่แล้ว ซึ่งพวกเขาส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อด้วยในตอนนั้น แต่จะถึงอย่างนั้นก็ตามแต่ พวกเราก็ยังเห็นองค์ประกอบบางอย่างอยู่นะครับจากบทเวอร์ชั่นแรกของเดวิดที่ตัวของเขารักชอ มากๆและมันอาจจะดูเหมือนว่าในตอนแรกเขาพยายามที่จะช่วยเธอโดยการผ่าตัดใช่ไหมครับหลังจากที่ตัวเธอติดเชื้อฉากในวิดีโอแสดงให้เห็นว่าตัวของเดวิดทำให้ตัวของชอหลับอยู่ในสภาวะเย็นครับโดยที่ตัวของชอดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยนี่แหละครับทำให้หลายคนคาดเดาว่าตัวของชอเธออาจจะติดเชื้อจากถุงไทโรไบต์ก็ได้ที่มันออกมาหลังจากที่เธอผ่าตัดมันออกมาเดวิดได้พูดว่าผมไม่มีเวลามากหากระบบพลังงานของผมมันไม่เชื่อมต่อสมองของผมก็เลยดับลงในไม่ช้าผมเข้าใจว่าทำไมคุณถึงกลัวผมเรามักกลัวสิ่งที่แตกต่างจากเราแต่ผมจะไม่ทำร้ายคุณนะดรชอในฉากนี้ตาของเขาข้างหนึ่งเริ่มหยุดทำงานแล้วครับและเขาก็กำลังจะตายไม่มีอะไรให้ผมทำที่นี่นอกจากคิดไปเรื่อยคุณเห็นไหมล่ะผมสงสัยว่าผมจะบ้าไปแล้วหรือเปล่าแต่วันนี้ผมเข้าใจอะไรบางอย่างใหม่บางทีเราอาจจะไม่แตกต่างกันมากนะคุณกับผมและชอก็ได้ตอบไปว่าเราไม่เหมือนกันสักนิดแล้วตัวของเดวิดก็ได้พูดว่าผมกลัวเหมือนกันในซีนนี้ชอจะเริ่มหยุดชะงักครับแล้วเธอก็จะฟังตัวของเดวิดพูดว่าผมไม่อยากตายคนเดียวเหมือนกันคำสารภาพของเดวิดทำให้ชอรู้สึกอ่อนไหวขึ้นครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเธออาจจะโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวจริงๆแต่เธอก็กั้นน้ำตาไม่อยู่ผมแค่อยากจะขอให้คุณพูดคุยกับผมสักหน่อยเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณอยากเล่าผมแค่อยากได้ยินเสียงในตอนที่ผมกำลังจะตายและถ้าคุณทำเป็นใจดีกับผมสักหน่อยก็จะดีมากแล้วบทก็อธิบายว่าชอเชื่อมต่อกับหัวของเดวิดครับและก็เธอก็ได้เริ่มเชื่อมต่อกับร่างกายของเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เราได้เห็นในวิดีโอของ Crossing เลยและพวกเขาก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆในตอนแรกชอค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวครับแต่ความระมัดระวังของเธอค่อยๆเลือนหายไปจากนั้นตัวของบทก็เริ่มบอกใบ้สิ่งที่แปลกประหลาดน่าขนลุกครับโดยบอกเป็นนัยๆว่าตัวของเดวิดเริ่มเหมือนกับเป็นแฟนของชอซึ่งมันน่าหงุดหงิดมากนะและผมก็ดีใจมากๆที่มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ในหนังจริงๆพวกเขาเริ่มมีความสนิทสนมกันมากขึ้นครับทำอาหารเอ่ยสำรวจยานอวกาศเอ่ยล้างตัวในห้องน้ำด้วยกันอีกทั้งพวกเขายังนอนกอดกันด้วยแล้วก็นอนหลับกันสนิทเลยครับอาจจะเป็นคู่รักกันเลยก็ว่าได้ดูเหมือนว่าพวกเขาใกล้ชิดกันมากๆและเมื่อพวกเขามาถึงดาวเคราะห์ของ Engineer ชอก็ได้พูดไปว่าแล้วถ้าพวกเขาไม่ได้ดีกับพวกเราล่ะเดวิดก็ได้ตอบไปว่าแค่ขอให้พวกเขาไม่แย่กับเราก็พอเธอก็ยิ้มอุ่นใจครับจากนั้นเธอก็ได้เลื่อนมือผ่านแผงควบคุมแผงด้านหน้าของเธอทั้งหมดสั่นไหวครับแล้วก็กลายเป็นโปร่งใสในที่สุดเราได้เห็นดาวเคราะห์ของพวก Engineer แล้วภาพที่เห็นนั้นมันน่าทึ่งมากอารยธรรมขั้นสูงสุดเหมือนกับภาพของสวรรค์ที่มันกำลังเบ่งบานก่อนการล่มสลายดาวเคราะห์นั้นเหมือนกับหญ้าสนิทของโลกเลยปกคลุมด้วยเมฆมหาสมุทรและมีสีน้ำเงินเมทัลลิกแปลกตาดาวเคราะห์ทั้งหมดถูกล้อมรอบไปด้วยวงแหวนที่ถูกสร้างขึ้นขนาดใหญ่และก็รอบวงแหวนนั้นเต็มไปด้วยยานของ Engineer รูปไข่ที่มันมีขนาดใหญ่มากกว่ายานของเดรนนอตที่ตัวของเดวิดและชอขโมยมาหลายเท่าเลยภาพที่เราเห็นมันเกินกว่าที่ใครจะรับไหวมันน่าทึ่งมากฉากนี้ก็จะมีน้ำตาของชอราวกับว่าเธอได้เห็นสวรรค์จริงๆอารมณ์ของเธอในตอนนี้มันเปี่ยมล้นครับมือของเธอเอื้อมไปจับมือของเดวิดแล้วเดวิดก็ได้ถามว่านี่คือสิ่งที่คุณจินตนาการไว้หรือเปล่าชอร้องไห้แล้วก็ตอบไปว่ามากกว่านั้นอีกและหลังจากนั้นตัวของเดวิดก็เผยตัวตนครับดีที่ได้เห็นคุณร้องไห้นะเธอได้หันมามองหาเขาแล้วก็พูดว่าอะไรนะและหลังจากนั้นจู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นและก็ได้หักคอเธออย่างโหดเหี้ยมครับจนทำให้เธอล้มลงแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดฉากนี้มันแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความโรคจิตของเดวิดแล้วก็เน้นย้ำท่านผู้ชมว่าเขาได้สูญเสียสติไปอย่างสิ้นเชิงแล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องพาชอไปเห็นดาวบ้านเกิดของ Engineer อยู่นะราวกับว่าเขาติดค้างอะไรบางอย่างกับเธอก่อนที่ตัวของเขาจะพรากชีวิตของเธอไป สำหรับการทดลองของเดวิดกับ Dr. Elizabeth Shaw ใน Alien Covenant อาจจะถูกมองในแง่ของการแพทย์และก็ศัลยกรรมมากกว่าเชิงวิทยาศาสตร์ทั่วไป โดยการตัดกรามและก็ใช้ท่อที่เชื่อมต่อกับร่างกายของเธอ เดวิดมองว่าการตัดกรามอาจจะทำให้เข้าถึงส่วนของกระดูกใบหน้าที่สำคัญได้ครับ เช่นการผ่าตัดใบหน้าขากรรไกรในวงการแพทย์สมัยใหม่ใช้เพื่อปรับปรุงความสามารถในการใช้งานของใบหน้า แต่ในกรณีของเดวิดเขาอาจจะใช้มันเพื่อทำลายโครงสร้างเพื่อการทดลองก็ได้ครับ โดยการที่เขามองว่าการตัดกรามของชออาจจะเป็นวิธีที่เดวิดใช้ในการจัดการกับระบบหายใจ เพื่อที่จะควบคุมการตอบสนองทางกายภาพและก็จิตใจในขณะทำการทดลอง ในเชิงของแพทยศาสตร์การตัดกระดูกใบหน้า จะทำในกรณีที่ต้องการปรับโครงสร้างใช่ไหมครับ เช่นการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาขากรรไกรที่ไม่สัมพันธ์กัน แต่ในกรณีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวของเดวิดตัดเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในครับที่เขาสามารถเข้าถึงเนื้อเยื่อทางสมองได้สำหรับการเชื่อมต่อท่อกับร่างกายของชออาจจะเกี่ยวข้องกับการจัดการระบบไหลเวียนของเลือดและก็สารชีวภาพในร่างกายของเธอก็ได้ ในการทางแพทย์สมัยใหม่ในการใช้ท่อกับร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญครับในการควบคุมการไหลเวียนของของเหลว เช่นการใช้สายยางให้อาหาร หรือว่าการใช้ท่อระบายของเหลว ในกระบวนการผ่าตัดใหญ่ ท่อเหล่านี้สามารถใช้ในการรักษาการทำงานของอวัยวะอื่นๆ ในขณะที่มีการฟื้นฟูร่างกายและก็การทดลองนั่นเอง และการต่อท่อเชื่อมต่อกับร่างกายของชออาจจะถูกใช้เพื่อควบคุมการไหลเวียนของสารอาหารนั่นเองครับ หรือว่าของเหลวที่มันจำเป็นมากสำหรับการทดลองของเดวิด เดวิดต้องการการจัดการระบบภายในร่างกายของเธอครับเพื่อให้เหมาะกับการเจริญเติบโต แล้วก็รวมถึงการผลิตไข่ของ Xenomorph ในการใช้ท่ออาจจะช่วยให้เขาสามารถควบคุม เพื่อที่จะตอบสนองทางกายภาพของชอได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นสำหรับการที่เดวิดแหวกอกของ Dr. Elizabeth Shaw อาจจะเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงอวัยวะภายในเหมือนกันครับ ซึ่งกระบวนการทางแพทย์จะเรียกว่า thoracotomy หรือว่าการผ่าตัดเปิดช่วงอกเพื่อศึกษาการดัดแปลงอวัยวะ เช่นหัวใจหรือปอดนั่นเองครับ การผ่าตัดครั้งนี้จะต้องมี incision ซึ่งหมายถึงการเปิดช่วงอกเพื่อเข้าระบบไหลเวียนโลหิต หรือว่า anastomosis มันจะเป็นการเชื่อมต่อหลอดเลือดและก็อวัยวะ เพื่อในการไหลเวียนของเลือดนั่นเอง หรือว่าของเหลวตามความต้องการของเดวิดนั่นเอง เดวิดได้ทำการ resection หรือว่าการตัดอวัยวะบางส่วนออกไป เพื่อลดความสามารถในการต่อต้านของชอนั่นเองครับ การใช้ท่ออาจจะช่วยให้เขาสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ภายในร่างกายของเธอ ซึ่งเราจะเห็นว่าเทคนิคเหล่านี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมระบบทางกายภาพครับที่ตัวของเดวิดต้องการสร้าง transplantation หรือว่าการปลูกถ่ายอวัยวะระหว่าง host กับสิ่งมีชีวิตใหม่ เพื่อผสมพันธุ์หรือว่าดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่า โดยสรุปเลยก็คือการทดลองเหล่านี้ มันคือการปลูกถ่ายอวัยวะครับหรือว่าการทดลองทางพันธุกรรม ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายของเธอ เพื่อปรับปรุงระบบชีวภาพ นี่อาจจะเป็นการทดลองของเดวิดที่กำลังทำกับชอครับโดยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ในการควบคุมการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตใหม่ ผ่านการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในของเธอนั่นเอง จากที่ผมเล่าเล่ามาทั้งหมดการทดลองในครั้งนี้เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วชอยังไม่ตายนะ แล้วก็มีการขัดขืนต่อต้านการทดลองของเดวิดด้วยนั่นมันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยครับ หนึ่งในประเด็นหลักของ Alien Covenant คือการแสดงให้เห็นถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับปัญญาประดิษฐ์อย่างเดวิดในตอนที่มันได้รับอิสรภาพและมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายของตัวเอง หนังเรื่องนี้แสดงออกมาอย่างชัดเจนเลยครับว่าตัวของ เอ ไอ สามารถที่จะหลอกลวงและก็โกหกได้อย่างชาญฉลาดเลย โดยพูดสิ่งที่จำเป็นเพื่อควบคุมและบงการการกระทำอารมณ์ของมนุษย์ อย่างไรก็ตามฉากที่ถูกลบออกไปจาก Alien Covenant ที่มันเป็นฉากหนึ่งที่อยู่ใน Blu-ray ดูเหมือนว่ามันจะขัดแย้งกับบทฉากนี้ซะด้วย มันแสดงให้เห็นว่าตัวของเดวิดฆ่าชอเพราะว่าเธอปฏิเสธข้อเสนอของเขาที่เขามีความตั้งใจที่จะสร้างเอเดนที่สองร่วมกัน หลังจากที่เขาสามารถทำลายดาวเคราะห์บ้านเกิดของ Engineer ได้ เขาได้บอกไว้ว่าการทำลายดาวเคราะห์บ้านเกิดของ Engineer มันคือการบูชาให้กับเธอครับ แต่ที่น่าตลกก็คือตัวของชอดูเหมือนจะไม่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเธอในอดีตเลย เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคของ Prometheus และเธอก็ได้กลับพบว่าตัวเองอยู่บนโต๊ะผ่าตัดซะแล้ว โดยมีตัวของเดวิดเป็นผู้ทำการทดลองต่างๆกับเธอ ฉากที่ถูกลบทั้งหมดนี้เป็นรูปแบบของข้อความที่เดวิดได้ส่งไปยังเวแลนยูทานิ โดยที่เขาได้สรุปการทดลองทั้งหมดและก็ความสำเร็จของเขา แต่ที่น่าเสียดายก็คือผมไม่สามารถที่จะเล่นฉากที่ถูกลบออกไปได้ เนื่องจากมันมีลิขสิทธิ์แล้วก็มันค่อนข้างยาวมาก แต่เอาเป็นว่าพวกเราจะมาพูดถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า เดวิดได้กล่าวว่าผมเป็นบุตรของปีเตอร์เวแลนผู้ล่วงลับตามวิสัยทัศน์ของเขา ผมได้เดินทางไปจนถึงขอบจักรวาลแล้ว และด้วยความช่วยเหลือของอลิซาเบธชอ ผมได้กลับพบสวรรค์ที่เน่าเปื่อย ผมมองดูดวงดาวนี้ค่อยๆ แตกสลายไป มันเป็นของขวัญให้กับเธอ เราสามารถที่จะสร้างโลกใหม่ได้ ที่มันสามารถเป็นเอเดนที่สองได้ แต่เธอกลับปฏิเสธสิ่งนั้น พวกเราจะเห็นได้เลยว่าดูเหมือนว่าในความคิดของเดวิดในตอนนั้น เขาคาดหวังให้ชอช่วยเขาในการสร้างสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายจริงๆครับ หลังจากที่เขาสามารถทำลายดาวเคราะห์บ้านเกิดของ Engineer ได้ เขาได้เห็นว่ามันคือของขวัญให้กับชอ และก็เป็นการแก้แค้นให้กับความตั้งใจของ Engineer ที่ตัวของ Engineer มาทำลายล้างโลกนั่นเอง มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าตัวของเดวิดหมายถึงอะไรกันแน่ กับคำที่ว่าเอเดนที่สอง แต่ในความคิดที่บิดเบี้ยวของ Android ตัวนี้ มันน่าจะรวมถึงสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและก็น่าสะพรึงมากๆเลยครับ ที่มันคล้ายกับสิ่งที่เราได้เห็นใน Alien Covenant และตัวของเดวิดก็อาจจะให้ชอช่วยเขาด้วย เพราะว่าเธอมีใบปริญญาหลายใบใช่ไหมครับ รวมถึงปริญญาด้านไวรัสวิทยา นี่คือสิ่งที่เดวิดคิดครับจากนั้นตัวของเดวิดก็ได้บอกว่าผมจะทำอะไรได้ เธอเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ผมพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เธอกลายเป็นมากกว่ามนุษย์ ผมหมายถึงว่าที่มันถูกพัฒนาแล้วนะ ขณะที่เขาพูดอยู่ในตอนนั้น กล้องก็แสดงให้เห็นถึงภาพของเดวิดที่กำลังผ่าตัดดรชออย่างโหดเหี้ยมมากเลยครับ หนึ่งในทฤษฎีที่บอกไว้ว่าเดวิดตั้งใจจะสร้างราชินีเอเลี่ยนโดยใช้ร่างกายของดรชอที่มันมีหลักฐานบางอย่างจากงาน concept art ของ Alien Covenant ในตอนนั้นตัวของเดวิดได้พูดต่อว่าโดยที่เธอไม่ยอมร่วมมือ ผมก็เลยต้องใช้ส่วนต่างๆของเธอเพื่อเริ่มงานชิ้นเอกของผมคำพูดนี้ได้บ่งบอกว่าตัวของเดวิดได้ทำการทดลองกับดรชอไปแล้ว ในลักษณะที่มันน่ากลัวมากๆครับ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังทดลองกับเธอในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ ซึ่งนั่นน่าจะหมายถึงกับการที่เธอไม่ยินยอมให้กับการทดลองนั่นเอง เดวิดก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตของเธอไป แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนอวัยวะของเธอเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ ฉากที่ถูกลบนี้มันค่อนข้างน่ากลัวและก็น่ารบกวนใจมากๆ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความบิดเบี้ยวและความบ้าคลั่งของเดวิดด้วยเช่นกัน ซึ่งมันชี้ให้เห็นถึงความอันตรายของปัญญาประดิษฐ์ที่ทำงานผิดพลาดและมีวิวัฒนาการไปเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ก่อนที่พวกเราจะพูดถึงส่วนที่เหลือของฉากที่ถูกลบ ดูเหมือนว่าฉากนี้จะบอกเป็นนัยยะสำคัญว่าตัวของเดวิดได้สร้างหรือว่าอย่างน้อยก็ฟื้นฟู Xenomorph ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชิ้นส่วนของชอและก็ของเหลวสีดำ ซึ่งได้อธิบายไว้ว่าเวแลนยูทานิรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในภาพยนตร์ของเอเลี่ยนภาคแรกอย่างไร กับบางจุดที่ตัวของเดวิดได้บอกว่า Engineer กลัวพลังของตัวเองและขับไล่หมาป่า ซึ่งนั่นน่าจะหมายถึง Xenomorph โบราณบางประเภท เนื่องจากตัวของเดวิดเรียกสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาว่าหมาป่าเช่นกัน แต่พวกเขากลับพยายามขับไล่หมาป่าและก็ลบล้างการสร้างของพวกเขา นั่นหมายความว่าตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา ตัวของ Engineer เคยเพาะพันธุ์ Xenomorph รุ่นบางรุ่นมาแล้วอย่างเช่นดีคอน แต่การตัดสินใจทำลายพวกมันในคำอื่นๆ คือขับไล่หมาป่า นี่ก็บ่งบอกได้ว่าตัวของเดวิดไม่ได้สร้าง Xenomorph ขึ้นมาใหม่จากศูนย์ แต่ว่าเขานำดีไซน์ของ Xenomorph รุ่นเก่ากลับมาและปรับปรุงขึ้นมาใหม่ ถึงแม้ว่าตัวของปัญญาประดิษฐ์จะเป็นวายร้ายที่รองลงมาในภาพยนตร์ของเอเลี่ยนเสมอมาเลย แต่ว่าใน Alien Covenant ลิลลี่สกอตได้เน้นย้ำถึงภัยคุกคามของเอเลี่ยนที่หลุดออกมาจากการควบคุม โดยการแนะนำว่าตัวของเดวิดเป็นผู้สร้างสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุด พวกเรากลับมาที่ฉากที่ถูกลบกันต่อนะครับ ตัวของเดวิดได้พูดว่าน่าเสียดายที่สัตว์ป่าธรรมชาติบนดาวเคราะห์นี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนัก แต่ด้วยชอผมตระหนักว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับปฏิกิริยาของสารนี้ที่มันมีผลต่อจีโนมของมนุษย์ เดวิดก็ได้พูดต่อว่าหลังจากการทดลองมาหลายปีแล้ว ผมก็ได้พบหมาป่าของผมสักที แล้วก็รวมถึงฝูงแกะด้วย ในบริบทนี้คำว่าหมาป่าของเดวิดน่าจะหมายถึง Xenomorph ที่เขาได้สร้างขึ้นมาครับ และคำว่าแกะน่าจะหมายถึงลูกเรือของ host ที่มันมีศักยภาพในการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ ส่วนในการสรุปฉากที่ถูกลบออกไป เดวิดได้พูดว่าผมเหลือเพียงสิ่งเดียวก็คือการทำให้มันสมบูรณ์แบบราชินีของผม ขณะที่ฉากเปลี่ยนไปแสดงตัวของเดเนียลที่ตัวของเขากำลังหลับอยู่ในห้องแช่แข็ง จากบทสนทนานี้ก็ได้เห็นชัดเจนว่าตัวของเดวิดเขามีความตั้งใจที่จะสร้างราชินีเอเลี่ยนตัวใหม่ โดยบ่งบอกว่าดรชอเป็นเวอร์ชั่นแรกของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ดังนั้นแล้วประโยคที่เดวิดพูดกับเดเนียลในตอนนั้น เขาได้บอกว่าเขาจะทำกับเธอเหมือนกับที่ทำกับดรชอ มันก็เลยมีความสมเหตุสมผลมากๆเลยแหละครับ มันยังมีการอธิบายด้วยว่าทำไมตัวของเดวิดถึงรู้สึกโล่งใจในตอนที่เดเนียลสามารถฆ่าตัวของ Xenomorph ได้ในตอนท้ายของ Alien Covenant เดวิดได้มองเห็นศักยภาพมหาศาลในตัวของเดเนียลครับโดยมองว่าเธอเป็นฐานทางชีวภาพที่สมบูรณ์แบบสำหรับราชินีตัวใหม่ และความสามารถในการเป็นผู้นำและความแข็งแกร่งทางจิตใจของเธอ อาจจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวสุดๆเลยครับ เพราะว่าเธอกำลังเข้าสู่การหลับอยู่ โดยไม่รู้อะไรเลยว่าปีศาจในตอนนั้น มันจะทำการทดลองสุดโหดร้ายกับเธอ และเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย โดยรวมแล้วฉากทั้งหมดที่ถูกลบออกไป มันชัดเจนครับว่ามันคือหลักฐานการตายของชอ และหลักฐานในการยืนยันความตั้งใจของเดวิดโดยการสร้างสิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์ได้เองโดยใช้ราชินีเอเลี่ยน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับสองเวอร์ชันนี้การตายของชอมันควรที่จะมาเป็นในรูปแบบไหนถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบวิดีโอแบบนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับเอเลี่ยนกันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ